สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผม Kisuya Upper นะครับ แล้วเรายังอยู่ในเกม Surgeon Simulator สอง นั่นเองนะครับคุณลูกค้า วันนี้อย่างที่บอกเราจะมีทริปในการปลดล็อกไอเทม A plus plus ในด่านที่ สอง กันหลังจาก อี พี ที่แล้วถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูได้เลย แล้ววันนี้อย่างที่บอกเราก็ยังมีผู้ร่วมทางสยองขวัญอยู่หนึ่งคนนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือห้องข้างๆนี่เอง ยายกุ๊กเออ เขาทำอะไรอ่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย <laughs> ผู้ชาย่ถูกใจไม่มี
เอ อ ทันโทษ
เป็นหางเครื่อง
ทันโทษนะครับ <laughs> ชุดมันช่างเหมาะกับหน้าเหลือเกิน อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ฉันมีเป็ดฉันมีเป็ด
คือเป็ดเธอโยนแล้วมันดีเลย์มากเลย <laughs> ในในในวันนี้นะฮะ เราก็จะมาอยู่ในโหมดของ Do นะ Build a Better Bob นั่นเองเรายังอยู่กับผู้ป่วยบ๊อบนะครับผมจะได้มานั้นจะต้องมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือจะได้ตัวตัวอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ดูน่ากลัวเรากำลังอ่าน quest กันอยู่นะครับผม ก็ Build a Better Job เอ่อ Better Job ไป <laughs> Better Bob เนี่ยคือเราต้องฮิวคนไข้หนึ่งครั้ง แล้วก็เสร็จภารกิจไม่ให้เกินห้านาที แล้วก็ห้ามคนไข้เสียเลือดเกินกว่า สี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะจ๊ะ ก็ดู เอ่อทานโทษนะครับ <laughs> คุณจะทารุณเป็ดอย่างนี้ได้ อ่า
มันมีเสียงอะเธอ
<laughs> คุณ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดอย่างผมใช่ไหมครับ คิดว่านางอาจจะไม่เต็มหรือว่านางอาจจะเก็บกดอะไรมาสักอย่างหนึ่งจากที่บ้านน้องคนนี้มีความ <laughs> เล่นคนเดียว อ่า
อยากหา
<laughs> น้อง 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 น้อง
ฮะ
น้อง น้องไปยังน้อง น้องใจเย็นๆนะน้อง เรามีภารกิจต้องไปทำนะ เมื่อกี้
เออ โอเค
ภารกิจคืออะไรน้องจำได้ใช่ไหม
<laughs> อะไรวะ
<laughs> น้องจำภารกิจไม่ได้ โอเค น้องตามพี่มานะ แล้วก็เอาไอเป็ดเวนเนี่ย
น้ำตาไหล
เอาไอเป็ดเวนเนี่ยโยนทิ้งไปนู่นเอาไป
เฮ้ยฉันเอาไปด้ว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 ย
อ่ะอ่ะน้องจะเอาเป็ดไปด้วยก็ได้
ฉันเอาไปด้วย
อ่ะอ่ะน้อง
ฉันเอาไปด้วยฉันเอาไปด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ป่าป่าป่า
อ่ะโอเค โอเคไป อ่ะเขาเขาเขาคงมีความสุขแหละ เราอย่าไปขัดขวางความสุขเขาเลย ไปกันเลย
ฉันมีเป็ดด้วยเธอ เอาไหนเป็ดฉันอะ
วายเป็ดไม่มา
โอ้เฮ้ยเซ็ง
เป็ดเธอหายไปแล้ว
อ้าว ไม่ไม่หายฉันยังอยู่อันนี้ได้อะไรนะ อ๋อได้ชุดพยาบาล
ได้ ชุดพยาบาล
Julian says this one should be tip-top.
Build a Better Bob
Let's just see about that.
จาก
Oh, don't go off in a huff again.
ห้านาที
เค เรารีบเลย
มีเวลาห้านาทีนะจ๊ะ
บ๊อบขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เลือดเหลือน้อยมาก ก็
เราไม่ต้องเติมหรอก ชิว
จริงๆจริงๆเติมไปสักเข็มหนึ่งก็ได้ ตอนนี้จะให้กุ๊กกูเตรียมยาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฉีดให้คนไข้หน่อย อาจจะเติมเลือดแดงสักเข็มหนึ่ง ส่วนผมเนี่ยก็จะรีบปลดล็อกห้องนี้นะทุก คน
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
เพราะว่าห้องนี้มันล็อก ทุกคนอาจจะงงว่าเปิดยังไงนะครับ เบื้องต้นก็คือเราต้องหยิบกระถางนี้ก่อนเลย แล้วก็หงายมือขึ้นให้เร็วที่สุด
ๆฮะ
เอ้ย หงายมือไม่ได้แล้ว แล้วก็เอากระถางเนี่ยไปไปไว้ในช่อง ช่อง ช่อง เอ้ย มัน มันช่างยาก มันช่างยาก ช่างยากเหลือเกิน หงายมือใหม่ก็ได้
ทำอะไรอะ
มันหยิบกระถางยากมาก ตรงนี้เราจะแบบค่อนข้างหยิบกระถางยากมาก เพื่อปลดล็อก นี่เธอมาดูให้กำลังใจเหรอ หรือมาสมน้ำหน้าเนี่ย
เออ มาให้กำลังใจอยู่
<laughs> แลดูเหมือนสมน้ำหน้าไงไม่รู้เลย
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังอยู่ในเวลายังอยู่ในเวลา
ฉัน ฉันเชื่อใน ฉันเชื่อ ฉันเชื่อในเวลาของฉัน
สองนาทีแล้ว
จริงเหรอ เออ มีคนนับเขาดาวให้ด้วย
เออ
นี่ไง อ้าว เฮ้ย มันไม่โดนปุ่มอ่ะ เธอจะทำได้เหรอ
เป็นไง
เฮ้ย <laughs> เก่งมากโอเค
<laughs> อ๋อชุด เขาเรียก
นี่
เขาเรียกว่าชุดบาท
แล้วก็จะมีเอาแขนตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปเตรียมดึงแขนคนไข้กันเถอะ เธอเนี่ยเป็นนางฟ้าของฉันจริงๆ
มาเลย
อ่ะ
จัด
เราก็
จิ้มก่อนนะหนึ่งสองสาม
ด้วยความรวดเร็วให้กุ๊กกูจิ้ม นี่ก็ดึงเลย พอแล้ว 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 ไปเอาเข็มใหม่มา โอเค ผมจะจับแขนนี้นะครับ แล้วก็เตรียมให้กุ๊กกูเอาตัวฮิวมาฮิว จิ้มเข้าไป
จิ้มแล้ว
อ่า กุ๊กกูจิ้มไม่โดนอ่ะ
เรียบร้อย ชู่
เราน่าจะเสียเลือดเยอะนะ
จริงเหรอ
จริง <laughs> เมื่อกี้เวลาได้แต่ว่าเสียเลือดเยอะ
เออ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์
เอาได้เหรอ
เออสามร้อยเก้าสิบสอง
อ่ะ
แต่สี่นาทีแล้วเนี่ย
เอาแขนต่อไป เอาแขนต่อ เอาแขนต่อ เอาแขนหายไปไหนอันนึงอ่ะ เดี๋ยวเอา เอาแขนไปใส่
อันนี้แข่งข้างอะไรวะข้างซ้าย ใช่ไหมซ้าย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 อยู่นี่
ใช่ใช่ ดีๆนะ ดีๆนะกุ๊กกู เราจะต้องรีบตอนนี้
ขาขาดขาขาด
<laughs>
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเมื่อกี้อะ
ไทย ไทยอเกน ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดเข้าใหม่ก็ได้
พร้อมแหละ ไหน
ปร
ได้ยัง
ับนี่ระดับเทพเห็นปะล่ะ
อ๋อ
โอเคเมื่อเราเปิดเข้ามาในห้องนี้แล้วเราก็จะเห็นว่ามีแขนนะครับตอนนี้เราก็จะไปดึงแขนคนไข้กันเลยไม่ต้องสนใจอย่างอื่นแล้ว
พร้อม
พร้อมไหม <laughs> เหมือนคนโรคจิตมากเลยอะ
อืมพร้อมพร้อมมาก
หน้าจอนี่เหมือนว่า <laughs> เหมือนคนโรคจิตแบบเตรียมทิ่มอะโอเค
พร้อมมากทิมเลย
จะดึงแล้วนะ อ่ะ
เออ
ดึงแล้วหนึ่งแขน
เริ่ม
เอ่อ
เรียบร้อย
น้องครับเตรียมอีกเข็มหนึ่งเลยครับน้อง
มาละป๊าบ
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเออเออเดี๋ยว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 
มาอีกฝั่งหนึ่งน้องมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บมา
จิ้ม
จึก
เฮ้ยอะมันดีมาก
เออ
เราก็เอาแขนไปแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้แขนซ้าย
เรียบร้อย มาฉันเอาแขนไปด้วย
โอเคได้แขนซ้ายมาแล้วแล้วก็ให้กุ๊กกูเอาแขนขวามา ยัดใส่ห้องนี้ห้องนี้เอาแขนขวามายัดนะครับตรงนี้
ห้องไหนอะ โอเค
เดี๋ยวผมจะเอาแขนซ้ายกลับไปต่อ
ป๊าบ
แขนซ้ายจริง
แขนมาแล้ว
แขนซ้ายจริง
แขนขวามาแล้วแขนขวามาแล้ว
แขนซ้ายแขนซ้ายจริงเปล่าวะ
ป๊าบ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 
แขนซ้ายแหละเนี่ยมองจากแขนตัวเองละ เอ๊ะ เย
Well done.
เรียบ้ร้อย
Nothing can thwart the progress of our surgical revolution.
ว้า เมฟ
เมฟมากเมฟมาก
เวลาดีมากพูดเลย
อ่ะ เรามาดูกันใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองีนาทีสิบสี่โอ้โหแล้วก็ได้ชุดพยาบาล
สองนาท
A plus plus มาแล้วนะครับผม
เสียเลือดไปร้อยกว่าเองอะเป็นไงความเมฟของการจิ้ม
เนี่ย ความเทพ
ของฉัน
แต่หน้าโรคจิตมากเมื่อกี้ตอนก่อนจะจิ้มเข็มลงไป <laughs> แบบ เหมือนคนรอจิ้มอ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ล็อบบี้แล้วลองไปเปลี่ยนชุดดูนะฮะว่าชุด A plus plus จะสวยแค่ไหน กลับมาที่แต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเปลี่ยนเป็นชุดหมอ
อ่ะเปลี่ยนชุด เปิบ
เอ้ยดูหล่อขึ้นมาเลยอะ ดูหล่อขึ้นมาทันท
ดูเป็นผู้เป็นคีนขึ้นมากๆมีงานเป็นคนมีงานมีการทำ
เออ ดูเป็นแบบ เออดูแบบ เป็นคนไหม ดูหล่อไหม มีนิ้วด้วย
เปิ๊บ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ตื้อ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 
<laughs> โอเคสำหรับอันนี้เราก็ได้ชุดหมอมาแล้วนะครับสำหรับการปลดล็อก Build a Better Bob นั่นเองก็จะได้ชุดนี้มา
อันนี้คืออันนี้คืออะไรนี่ดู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 
<laughs> กาบกาบกาบ เฮ้ยเมื่อกี้ไป
เฮ้ยเออเป็ดฉันล่ะเป็ด
อ้าว ไม่เจอแล้วมั้งหายไปแล้วมั้ง
เป็ดหายไปแล้ววะด
เอูอเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาที่ห้องให้ก็ได้เอาเป็ดตัวนี้ไปก็ได้ไปไป เห็นแล้วสงสารอ๋อเนี่ยมี
อ่ะมีมีมีห้องฉันก็มีนะ
โอเคสำหรับ เอ เอ plus เอ เอ plus plus นะครับผมก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราจะได้ชุดหมอแบบนี้นั่นเองเย็นนี้ก็กลับมาทารุณกรรมเป็ดต่ออีกแล้ว <laughs> ก็ เขาคงมีความสุขแหละเนาะ ก็สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกด่านที่สามกันนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราจะได้ไอเทม A plus plus เป็นไอเทมอะไรกันบ้าง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ กุ๊กกู Channel ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ทำให้เราได้ชุดสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Kisuya Upper แล้วก็ช่องกุ๊กกู Channel ด้วย ถ้าใครอยากดูด่านอัปเดตด่านต่อไปนะครับ ไปดูที่ช่องกุ๊กกูได้ก่อนเลย
กดไลค์ กดไลค์ด้วย
ดีมาก
กดไลค์
แต่ถ้าใครอยากดูทริปในการปลดล็อกนะครับ เอาชุดพิเศษออกมาก็กลับมาดูที่ช่อง Kisuya นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ
บาย
คุณแม่ค่ะ เป็ดเป็ดค่ะ
รำ
คุณแม่เป็ด
รำ
เป็ดอยู่ไหนวะ
<chuckles>